สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต่อเจริญการยางค่ะ จำหน่ายล้อและยางป้ายแดงถอศูนย์พี่ๆสนใจเป็น ยางเบอร์อะไรนะคะ แม็กพร้อมยางรุ่นไหนสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยค่ะ วันนี้พบกันในเวลาเที่ยงตรงพอดีพอดีเลยเนาะลูกค้าขานะคะ มาดักพี่ๆค่ะเพื่อจะพักเที่ยงกินข้าวเนาะเพื่อจะพักเที่ยงกินข้าวนะคะ เปิดดูสักนิดสักหน่อยสิ เจอคนนี้มันโผล่มาอีกแล้วนะคะ ก็แวะมาพูดคุยทักทายนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ ลูกค้านี่เที่ยงอุตส่าห์มาดักรอนะพี่ๆ <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ยมาดักรอลูกค้าพักเที่ยง นะคะ เพราะว่าอะไรพี่ๆเพราะว่าไปเห็นเนาะใน โซเชียลเนี่ยบางร้านน่ะเขาตื่นมาไลฟ์ตั้งแต่ตี 5เนาะอย่าง ขายของเบตเตอร์เลตเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยพี่ๆเนาะตี 5นะคือจับโทรศัพท์ลุกมาเข้าห้องน้ำนะคะโอ้ขยันจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะตื่นเช้ามาเวลาว่างสักนิดสักหน่อยก่อนลุกไปทำกิจวัตรประจำวันนะคะ ก็จับโทรศัพท์ใช่ไหมจับโทรศัพท์ก็มาดูซิว่าเขาขายอะไรกันเนี่ยบางทีเนี่ยช่วงนั้นก็ สามารถทำรายได้ได้เช่นกันนะคะ แต่ทีนี้เราจะทำยังไงพี่ๆ ตอนตี 5จะมาไลฟ์สดได้ไหมยางนะไม่ได้ลูกค้า <laughs> บอก เฮียคะพอดีหนูจะทำโอนช่วงตี 4ถึงตี 5ค่ะมาดักลูกค้าก่อนไปทำงานตอนเช้านะมาไลฟ์สดขายยางได้ไหมเฮียเขาไม่ให้ค่ะเขากลัวของเขาหาย <laughs> ของเขาหายไม่คุ้มกันนะคะ ทีนี้ก็เลยมาดักตอนเที่ยงนี่แหละค่ะนะเผื่อพักกินข้าวเนาะมาดูไลฟ์สดอะไรก็ว่ากันไปนะคะจริงๆแล้วมันดูย้อนหลังได้ลูกค้านะคะอ่ะ หยอกเล่นหยอกเล่นเนาะนะคะคันนี้ทำอะไรวะคันนี้เปลี่ยนยางขอบ18ค่ะพี่ๆนะคะ265 60 R18 เลือกได้เลยมี Bridgestone นะคะมียางป้ายแดงยางใหม่เนาะแล้วก็มี goodyear 14,500เองพี่ๆยางขอบ18นะคะสามารถใส่ได้เลยคันนี้เป็น Ford Titanium โอ๊ยใช่ลูกค้าเป็น Ford Everest ไม่ใช่ Titanium เป็น Ford Everest นะเรียบเรียงคำพูดก่อนเป็น Ford Everest ล้อเดิมนะคะขนาดขอบ18เนาะ Everest ขอบ18วันนี้อยากจะมาอัปเกรดเป็นล้ออะไรดีต้องเอา20แน่นอนนะคะคิดว่าต้องเอา20แน่นอนเนาะเพราะว่า18ลายนี้ก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดของลูกค้ายังเป็นป้ายแดงอยู่เลยนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าพี่เขานั้น จะเลือกเป็นนะคะ จะเลือกเป็นNext Gen Sport ตัว Sport แม็กดำหรือว่าจะเป็นไทเทเนียมขอบ20หรือจะเป็น Wildtrak ขอบ20ดีนะคะมาช่วยลุ้นหน่อยนะพี่ๆมาช่วยลุ้นหน่อยนะ คันนี้เสร็จเรียบร้อยนะ ยางขอบ18ค่ะ พี่เลือกเป็น Bridgestone นะคะ Bridgestone 4 เส้น 22,000 บาทเนาะลูกค้า โยโกฮาม่ายาง หมดนะลูกค้าขอบ18อ่ะตอนนี้โยโกฮาม่าของหมดค่ะนะคะเดี๋ยวรอมาก็จะเริ่มทยอยเข้าแล้วเพราะว่าวันนี้น่าจะเปิดทำการปกติเนาะบริษัทส่งของส่งยางนะคะ เปิดทำการปกติ เที่ยงนี้กินข้าวอะไรพี่ๆทานข้าวกับอะไรคะ ถ้าใครทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่ๆนะคะ ดูสิเปลี่ยนยางขอบ18ก็มาลุ้นกันนะคะว่า พี่เขาจะเอาเป็นเอเวอเรสต์รุ่นไหนดี ยางขอบ18ตอนนี้ก็มีสินค้าพร้อมให้บริการนะลูกค้าทั้ง Bridgestone ทั้งยางใหม่ยางป้ายแดงเนาะนะคะนี่จะเป็นฝั่งแถวโตโยต้าก็ยุบไปเยอะอยู่หลังจากเมื่อวานนะคะเดี๋ยวเอาของมาเติมใหม่พี่ๆล็อกโคยังอยู่ค่ะใครทำหาล็อกโคยังอยู่นะคะ รีโว 2.4 ขอบ17ขอบ18ยังอยู่นะคะแล้วก็มีมิตซูบิชิไททันขอบ18ยังอยู่ สนใจเป็นรุ่นไหนอยากจะเปลี่ยนแม็กพร้อมยางเพื่อความสะดวกรวดเร็วได้อัปเกรดเป็นล้อรุ่นใหม่พี่ๆสามารถ capture นะถ้าเกิดว่าดูไม่ทัน capture ส่งทาง inbox ได้เลยนะคะแต่ว่าลูกค้าขา ถ้าเป็นล้อและยางป้ายแดงถอดศูนย์ให้พี่ๆยึดตามรถรุ่นปีปัจจุบันเนาะนะคะ ถ้าเป็นฝั่ง Fortune นะคะฝั่ง Fortune เนี่ยโตโยต้าพี่เขาที่ถามหากันเยอะที่สุดก็คือ ถามหา แม็ก GR นะคะแม็ก GR Sport นะแล้วก็ TRD นี่ TRD ประมาณนี้ไม่มีลูกค้า ก็ต้องยึดตามรถรุ่นปีปัจจุบันปีนี้เป็นอะไรพี่ๆปีนี้เป็น Legender เป็น Leader นะคะปีนี้เป็น Legender Leader แบบนี้เนาะ ถ้าอีสุก็ลายนี้ลูกค้านะคะถ้าเป็นตัวก้านวายหรืออะไรก่อนหน้าจะไม่มีนะคะก็ให้ยึดตามรถรุ่นปีปัจจุบัน MU-X ก็ถามหาเป็นออนิกนะคะที่ถามหากันปัจจุบันเป็นโฉมหน้าตาแบบนี้พี่ๆนะคะก็จะมีอันติเมตลายนี้เลยขอบ20นะ RS ขอบ20ค่ะนะActive นี่ขอบ17ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ตามรถรุ่นปีนั้นๆนั่นเองฝั่งกระบะ Highlander ขอบ18 X Series ลายนี้นะคะตัว Z นะแล้วก็ ZP แม็กลายเดียวกันเลยต่างกันที่สีนะลูกค้าขา ตัวไหนอีกพี่ๆยางใหม่ยางใหม่อัปเดตกันหน่อยว่า2215นะคะ21565 R16 น่ะสินค้ารอก่อนนะลูกค้าขาน่าจะกำลังเดินทางมานะคะ21565 16เนี่ยโซนเอาตอนนี้มีแต่ซีรีส์70ค่ะซีรีส์70ก็ 12,500 บาทนะคะนะใครที่ใช้70ก็คือมาได้เลยไม่ต้องจอง walk in มาหน้าร้านได้เลยค่ะสินค้ามีพร้อมให้บริการ นะคะ ลิ้นพันกันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นยางใหม่ มีหลาย choice ให้เลือกลูกค้า17 17 ขอบ 17 กระบะเนาะกระบะขอบ 17 มีแต่โยโกฮาม่า Bridgestone นะคะ High Terrain All Terrain HTAT มีพร้อมเลย ลูกค้าขานะคะ14,500นี่โยโกฮาม่า4เส้นเนาะพี่ๆยางใหม่ด้วยยางใหม่นะคะถ้าเป็นสติกเกอร์ติดนะคือจะเป็นยางใหม่ ลูกค้านะคะ ลูกค้าสับสนว่าพี่ส่งไปน้องส่งยางป้ายแดงหรือยางใหม่มาเป็นยางใหม่กับพี่นะคะถ้าเกิดว่ามีป้ายติดก็คือยางใหม่นะคะไม่แปลกใจเพราะว่าที่ร้านก็ขายยางป้ายแดงเป็นหลักเนาะเพิ่งจะมาปีนี้แหละค่ะปีนี้ก็จะมาเอายางใหม่มาลงเพราะว่าล้อและยางป้ายแดงคือมันหายากมากขึ้นลูกค้าขานะคะ245 70 R16 Bridgestone นะคะดูเลอร์ HT 840จะอยู่ ตรงนี้นะคะ4เส้นอยู่ที่ 16,500 บาท Bridgestone ใครอยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางเนาะพี่เนาะอีซูนะคะ Highlander ขอบ 16 หรือจะเป็น Mu 7 Mu X รุ่นเก่าที่เป็นขอบ 16 ตัวนี้แนะนำเลยลูกค้าขาล่องยางไหลยางแบบนี้นะทรงตัวได้ดีมากๆค่ะนะคะตัวนี้ Bridgestone 4เส้น 16,500 บาทรวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยต่างจังหวัดจะส่งได้ลูกค้าแต่ว่าทางร้านน่ะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้านะคะหนูก็เสียโอกาสในการขายหลายครั้งหลายคราวลูกค้าเพราะว่าพี่ๆเขาอยากจะเก็บเงินปลายทางแต่ ไม่มีลูกค้ามีแต่โอนก่อนส่งเนาะนะคะมีแต่โอนก่อนส่งค่ะเวลาโอนก็โอนเป็นบัญชีร้านเท่านั้นนะลูกค้าค่ะตรวจสอบนะคะเช็คเครดิตหน้าร้านให้ดีเนาะเพจจริงเพจปลอมเพจปลอมไม่มีลูกค้า ใครจะไปปลอมเพจนะไม่มีแต่ว่าอาจจะมีรูปภาพนะคะที่มิจฉาชีพเอาไปใช้อะไรเงี้ยพี่ๆก็อย่าลืมตรวจสอบตัวตนเนาะไปใส่ลายน้ำในรูปนะใส่ไม่ไหวลูกค้ารูปเยอะเหลือเกินวันหนึ่งโพสไม่รู้กี่โพสเนาะลูกค้าก็บอกใช่มาวันหนึ่งนะพี่เห็นเธอโพสไม่รู้กี่โพสนะคะจริงๆลูกค้าเนาะไปใส่ลายน้ำไม่ไหวจริงๆเพราะฉะนั้นก็ศึกษาดีๆถ้าเกิดว่ามันถูกมากพี่ๆวิ่งนัดรับเลยนะคะอย่าไปเชื่อมิจฉาชีพนะคะนี่ระวังเงิน500 1,000ก็คือเงินลูกค้ามันหายากเนาะอย่าให้มันหลอกกินมัดจำเรานะคะถ้ามันถูกมากๆพี่อยู่ชลบุรีมาเถอะถูกไป 4,000 ก็คุ้ม 3,000 ก็คุ้มถ้ามันถูกมากๆถูกกว่าท้องตลาดลูกค้าอย่าเพิ่งไปโอนนะคะอย่าเพิ่งไปเชื่อใจนะมันจะมีไหมต้องคิดก่อนเนาะลูกค้าของพวกนี้มันมีสินค้ามันมีราคาใหม่ยืนนะคะยืนมันเป็นราคากลางนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ดูดีๆนะ เนาะเงินอยู่ในกระเป๋าเราอย่าไปให้ใครมาฉกไปง่ายๆเงินมันหายากนะคะตัวนี้จะเป็น 265 70 R16 ค่ะเป็นยางใหม่ Grantech AT5 มีทั้ง245ด้วยลูกค้าค่ะสัปดาห์ใหม่เลยทีเดียว2224นะคะเป็นดอกยาง AT รุ่นนิยมนะคะดอกยางเป็นไงลูกค้าน่าใช้เนาะตัวนี้นะคะ จะวิ่งทางเรียบหรือสายลุยแนะนำอย่างยิ่งเลย4เส้น 12,500 บาททรงตัวได้ดีเยี่ยมค่ะสมรรถนะการขับขี่ดีด้วยตัวนี้นะคะลุยได้เลยเต็มที่นะราคานี้3ปีดีไหมลูกค้าคุ้มแล้วลูกค้าค่ะ2224นี่คือสัปดาห์ยางเป็นยางใหม่ยางมีรับประกันตามเงื่อนไขบริษัทเลยพี่ๆไม่ต้องกลัวนะนี่คือยางใหม่ค่ะ นะคะรวมใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยสำหรับราคานี้245จะถูกกว่า500 245จะอยู่ที่ 12,000 บาทพี่ๆค่ะนะคะ อะไรอีก มีหลายรุ่นอันนี้ขอบ18อันนี้จะเป็นขอบ18ขอบ18ก็จะมี265 60 R18 Bridgestone นะคะแล้วก็มีพาพี่ไปดู goodyear ดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นชุดจัดโปรฟอร์ดชุดจัดโปรฟอร์ดนะคะฟอร์ดก็คือล้อขนาดเดียวกันนำมาแลกซื้อนะคะนำมาแลกซื้อขนาดเดียวกันจ่ายเพียง 16,000 บาทเท่านั้นพี่ๆค่ะ ถ้าเป็นยางขอบ18ยางขอบ18 goodyear เนาะอย่างที่น้องแจ้งก็ราคาประหยัด4เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทชุดนี้เป็นไงพี่ใหม่นะใหม่ยางก็คือเส้นสีเหมือนกันทั้ง4เส้นสัปดาห์18 24ค่ะนะคะสัปดาห์ยางเนาะ เนี่ยเบอร์นี้255 658ใส่เทียบเท่าของเดิมได้เลยนะถ้าเกิดว่าลูกค้าหาในราคาย่อมเยานะคะในภาวะแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ใช้ได้เหมือนกันลูกค้าขายางป้ายแดงที่ร้านก็รับประกันให้2ปีอยู่แล้วนะคะพี่ก็ใช้ไปเลยยาวๆเนาะ tread wear สูงมากลูกค้า650นะคะ650พวกนี้ก็คือจะต้านทานการสึกหรอได้สูงนะคะต้านทานการสึกหรอได้สูงมันมีข้อด้อยข้อเสียต่างกันไปในยางแต่ละรุ่นนะพี่นะถ้าเกิดว่าประหยัดก็แนะนำลูกค้ามันใช้ได้นะคะเบอร์นี้ใส่กับ SUV PPV ขอบ18กระบะนะคะตัวสูงขอบ18ทุกรุ่นทุกค่ายได้เลย goodyear ค่ะยางป้ายแดงถอดศูนย์ถอดศูนย์จริงไหมถอดก่อนใช้งานจริงลูกค้าเส้นสีหน้ายางอยู่ครบเลยทั้ง4เส้นเลยนะพี่นะคะเมื่อวานลูกค้าเปลี่ยนใจเอาเป็นยางล็อกโคนะคะอันนี้ถอดไว้แล้วถอดไว้รอเรียบร้อยแล้วปกติเขาจะติดมากับล้อรุ่นไหนตัวนี้นะคะติดมากับ นี่เลยพี่ๆนะคะติดมากับล้อ ตัวสปอร์ตขอบ18เป็นของ Ford นะคะกระบะ Ford Wildtrak นะมีหลายชุดลูกค้าไม่เอาชุดนั้นก็ได้นะคะถอดไว้แล้วไม่เอาชุดนั้นก็ได้ เอาชุดไหนก็ได้ตั้งเป็นแถวเนี่ยคือชุดใครชุดมันนะคะ พี่ใช้ขอบ17นะคะอยากจะใส่ขอบ18เพิ่มส่วนต่างเท่าไหร่เพิ่มส่วนต่างนิดหน่อยลูกค้าค่ะถ้าเกิดว่า17ไป20ล่ะนะคะทีนี้ต้องมาดูกันว่าลูกค้าชอบเน้นใช้งานไหมหรือว่าชอบแบบว่า อยากจะใส่ขอบ20ให้มันดูเท่ดูหล่ออย่างที่เขาว่ากันนะคะน้องก็จะดูว่าถ้ารถเก่ามากก็ไม่อยากแนะนำให้ใส่20เนาะเพราะว่ามันก็จะใหญ่เกินความกระด้างความนุ่มนวลก็ไม่สู้18ค่ะของเดิมเรา16นะคะ17ข้ามมาใส่18ก็พอกำลังดีเนาะพี่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นใหม่แล้วไม่ขัดเลยลูกค้าใส่ได้เลยทีนี้ก็ต้องถามข้อมูลเบื้องต้นถ้ามาหน้าร้านได้พูดคุยกันนะคะก็จะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าลูกค้าใช้ประมาณไหนถ้าแบบเอาอุ้ยพี่ไม่แบบได้ซีเรียสเลยนะคะเอาขอบ20ได้ไหมได้ลูกค้าใส่ได้เช่นกันนะคะก็เพิ่มส่วนต่างไปตามน้ำหนักของล้อแม็กนะคะตัวนี้เนาะ ชอบแบบไหนชอบแบบไหนแจ้งน้องได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าพี่เน้นใช้งานก็คือเอาตรงรุ่นเลยลูกค้า17มา17 18มา18แต่ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มสีสันในการขับขี่ลูกค้าอยากจะเล่นขอบ20ได้เลยแต่มันก็คือจะล้อใหญ่ล้อโตลูกค้าขานะคะซีรีส์ยางมันลดลงนะคะ เหมือนกันนะคะเราได้สวยงามเนาะข้อดีข้อด้อยข้อเสียก็คือต่างกันซีรีส์ยางลดลงนะคะทีนี้ถ้าเกิดรถเรามันรุ่นเก่ามากก็ไม่อยากให้ใส่ความกระด้างความนุ่มนวลก็ไม่ได้อยู่ ไม่ได้มีเท่าเดิมนะพี่นะคะ พี่มาลาเป็นร้านขายยางเหมือนกันนะคะขายดีไหมพี่เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ นะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ขายดีไหมนะคะ เหนื่อยอยู่นะลูกค้าเนาะ มันแบบว่าอากาศมันอบอ้าวลูกค้านะคะ โอ้อันนี้จะเป็นยางว่าแล้วทำไมเขายืนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะยางรถเก๋งก็มาอยู่ที่นี่สัก อยู่ที่นี่ทำไมไม่ไปอยู่กับเพื่อนล่ะ มาอยู่กับเพื่อน ทำไมไปตั้งอยู่เป็นแถวแถวเดียวนะคะยางรถเก๋ง185 60 R15 มีทั้งมีหลาย choice เลยลูกค้าค่ะพี่ๆถามมาว่ายางรถเก๋งนะ185 60 R15 หรือขอบ15เนาะนะซิตี้ก็ดีวีออสยาริสได้หมดเลยถ้าเป็นเบอร์นี้หรือใกล้เคียงนะคะถ้าเกิดไม่ล็อกสเปค มีตั้งแต่เดตันบาย Bridgestone นะคะ4เส้น 5,500 มี Dunlop 7,000 Bridgestone Ecopia EP 150ตัวนี้อยู่ที่ 9,500 บาทยางใหม่ปี 2024 เลยพี่จ๋านะคะเปลี่ยนชุบลมให้ด้วยราคานี้คือพร้อมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยลูกค้ายางเหมือนกันมีเงื่อนไขรับประกันตามบริษัทเลยลูกค้านะคะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเนาะนะคะ อะไรอีกนะ อีซูก็จะมีประมาณนี้ลูกค้านี่คือตัวเตี้ยลูกค้าถามว่าตัวเตี้ยมีแค่ลายเดียวให้เลือกล้อมใช่พี่ถ้าเกิดว่าเป็นล้อเดิมๆมันจะมี ก็คือมันจะมี pattern ของเขาเลยปีนี้มันจะเป็นลายนี้ลูกค้าก็คือมันจะมีตัวเริ่มต้นนะคะตัวเริ่มต้นตัวท็อปตัว X Series แบบนี้ถ้าเกิดเป็นฝั่ง Isuzu นะคะก็จะมีประมาณนี้อย่างลูกค้าถามว่าขอบ17 Isuzu มันมีลายเดียวเหรอครับน้องอยากได้ลายอื่นมันก็จะมีแบบลายเดียวลูกค้านะคะมันก็ต่างกันถ้าเป็นตัวท็อปก็ต่างกันแค่สีแค่อะไรไปประมาณนั้นพี่ๆนะคะมันจะไม่มีเลือกให้เลือกหลากหลายแบบว่าเหมือนล้อแต่งแล้วถ้าล้อแต่งขอบ17ก็แบบว่ามี1 2 3 4 5นะคะให้เราเลือกเนาะตัวนี้จะเป็นล้อเดิม standard ถ้าพี่เน้นใช้งานขับเดิมนะคือมาได้เลยคือตอบโจทย์ค่ะได้ยางสเปคศูนย์ไปใช้ลูกค้าค่ะยาง HRV 2155 17นุ่มเงียบครับไม่เอามิชลิน Bridgestone ทำไมลูกค้าพี่อยากเอาเบอร์ไหนพี่อยากเอาค่ายไหน ไม่เอามิชลิน Bridgestone นุ่มเงียบไม่มีเลยลูกค้าหนูมีแต่ Bridgestone นะคะ ไม่เอามิชลิน Bridgestone หนูมีแต่บิดลูกค้า Bridgestone รุ่นนี้ใช้ดีนะลูกค้านุ่มเงียบรีดน้ำได้ดีสัมผัสได้ขณะขับขี่เลยนะคะเป็นรุ่น T005A น้องไม่รู้ว่าพี่ผิดหวังจากรุ่นไหนมานะคะแต่ว่าที่ร้าน มีแต่ยางป้ายแดง215 55 R17 เป็น Bridgestone Turanza รุ่น T005A ถ้าเป็นค่ายอื่นเบอร์อื่นยังไม่ได้เอาเข้าลูกค้าถ้าเป็นยางใหม่เนาะเดี๋ยวน้องพาไปชมนะคะ ปกติลูกค้าใช้ค่ายไหนนะสองค่ายนี้ใช่ไหมพี่ เมื่อวานหนูเพิ่งขายไปนะใส่ HRV เลยลูกค้า 2155517 เนี่ย นะคะนี่ Bridgestone Turanza 4 เส้นนะคะ 9 94V ดัชนีความเร็วรับหนักคือค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ TN05A แล้วดูดอกยางลายยางนะคะ เป็นสีร่องของดอกยางรีดน้ำได้ดีมากค่ะไหลยางนะคะสะพานยางคือดี สมรรถนะการขับขี่ดีรีดน้ำได้ดีลดเสียงรบกวนนะคะแล้วก็ช่วย support แรงกระแทกได้ดีนะคะตัวนี้นะถ้าเป็นสเปคยางค่ะ Bridgestone Turanza TN05A นุ่มเงียบสัมผัสได้ขณะขับขี่4เส้น 14,500 บาทนะคะเป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์สภาพคือไม่ต่างจากยางใหม่ที่ต่างก็คือราคานะคะที่ต่างก็คือราคาเนาะ4เส้น 14,500 บาทรวมใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยพี่จ๋านะคะถ้าเป็นค่ายอื่นน้องไม่มีลูกค้าต้องแจ้งตามตรงนะคะพี่มีสินค้าหลายชุดอยู่พี่ๆนะ รถเก๋งนะคะขอบ17ทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะคะ Civic Accord ก็ดีเนาะแล้วก็อะไรอีก BRV HRV นะคะถ้าใช้เบอร์ยางเบอร์นี้อยู่ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้มีตัวเดียวพี่ๆนะคะมีตัวเดียว นะหนูก็ไม่น้องไม่รู้ว่าลูกค้าผิดหวังจากรุ่นไหนมาก็ลองดูอย่างที่แจ้งเลยพี่ๆขานะคะไม่มียางนะคะที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนเนาะแต่มันต้องมีดีสำหรับเราคนใช้คือจะรู้นะคะใช้จะรู้ดีเนาะบางคนก็ Dunlop ดีบ้างโยโกฮาม่าดีบ้างก็ว่ากันไปตาม ถูกจริตของเราอะลูกค้าถ้าเป็นภาษาผู้หญิงก็มันต้องถูกจริตกับเราบ้างบางแบรนด์เนาะ นะคะ ไม่ว่ากัน ของน้องก็จะมีเป็น Bridgestone ยางป้ายแดงด้วยลูกค้ายางใหม่ยังไม่ได้เอาลงนะจ๊ะ ดูซีลุ้นซีว่าพี่ฟอร์ดนี้เอาอะไรดี ลองเทียบ อ๋อเอาสปอร์ตลูกค้าเอาตัวสปอร์ตนะคะ พี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูหายใจก่อน <laughs> รถตู้หน้ายาวมีแต่ยางพี่มีชุดเดียวพอดีเลยคุณพี่ มีชุดเดียวพอดีเลยรถตู้หน้ายาวนะคะรถตู้หน้ายาว235 23565 R16 หรือเปล่า น่าใช่เนาะพี่เนาะไป เดี๋ยวน้องพาไปชมลูกค้า มีอยู่ชุดเดียวพอดีเลยหมดล็อตนี้หนูไม่รู้จะเอามาที่ไหนมาแล้วนะคะเป็นยางป้ายแดงลูกค้าติดกับรถตู้หน้ายาวมาเลยค่ะโยโกฮาม่า4เส้น 12,000 บาทลูกค้ายางนะคะ1724นี่คือสัปดาห์ยางเหลือชุดเดียวแล้วพี่ได้มาประมาณ 5-6 ชุดนี่แหละลูกค้าขายมา เหลือชุดเดียวนะคะ23565 16นะตัวนี้ติดกับรถตู้หน้ายาวเลยเป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ QC สแตมป์มาไม่รู้กี่จุดลูกค้าค่ะนะคะตัวนี้เนาะใหม่มากลูกค้า นี่4เส้น 12,000 บาทมานะพี่ๆใส่ถุงให้เรียบร้อยเลยตัวนี้มีอยู่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวหนูจะปิดการขายให้ถ้าเกิดลูกค้ามานะ ใครที่เกิดสนใจก็ ลองทักสอบถามมาถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้าจะอยู่ไหมหรือสิ้นเดือนอยู่ไหมก็ทักเพจเข้ามาได้เลยค่ะเผื่อมันไม่อยู่แล้วจะได้มาไม่เสียเที่ยวเพราะว่ามีชุดเดียวล้อพวกนี้ยางพวกนี้นะคะไม่สามารถสั่งบริษัทมาขายได้เนาะ รถป้ายแดง1คันต่อยางต่อล้อ1ชุดค่ะนะคะอย่างพวกนั้นเหมือนกันแต่ถ้ายางใหม่ก็ยังสั่งบริษัทได้นะคะเบิกใหม่ได้ประมาณนี้ลูกค้า เอามาดูกันฟอร์ด นะว่าแล้วนะคะว่าแล้ว เนี่ยคือเหมือนกับรู้งี้เนาะ ไม่เหมือนค่ะว่าแล้วนะคิดในใจนะคะเดาในใจไว้เฉยๆว่าลูกค้าต้องเอาตัวสปอร์ต ลูกค้าต้องเอาตัวสปอร์ตแน่เลยใช่จริงๆพี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จัดโปรตัวนี้คือแพงสุดที่ขายนะคะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นท็อปเนาะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปใช่ไหมพี่นะคะแต่ฟอร์ดอ่ะปีนี้เขาทำแม็กสวยทุกรุ่นเลยนะลูกค้าค่ะนะคะยิ่งไปใส่ล้อแต่งยิ่งสวยไปใหญ่เนาะนะคะแต่ทีนี้ทำไงเราเน้นใช้งานขับเดิมค่ะก็จะมีล้อเดิมให้เลือกหลากหลายสวยนะคะมีตั้งโอ้ไทเทเนียมนะตัวสปอร์ตตัวนี้แล้วก็อะไรอีก Wildtrak ขอบ20นะมีแต่สวยๆอันนั้นเป็นตัวขอบ18นะคะตัวเดิมติดรถของลูกค้ายังใช้ป้ายแดงอยู่เลยแต่ว่า ไม่รู้ว่าราคาหักเทิร์นเท่าไหร่ ยาง ยังใช้ได้หรือเปล่าหรือยังไงนะคะก็ยังไม่รู้ราคาเนาะ เพราะว่าอะไรพี่ๆเพราะว่าเราไลฟ์สดอยู่นะคะ รถตู้หน้ายาว ถ้าเป็นแม็กพร้อมยางไม่มีครับพี่เอาหนูอ่านพี่ไปแล้วเนาะหนูเป็นไรเนี่ยพี่ ลูกค้าไม่ผิดค่ะ น้องอ่านไปแล้วเพิ่งจะพูดไปเมื่อกี้นะคะจำไม่ได้แล้วเนี่ยลูกค้านะคะ สวยนะลูกค้าพอเปลี่ยนล้อใหม่ก็จะได้เป็นโฉมใหม่เลยเขาก็นี่แหละค่ะลูกค้าอัปเกรดได้ล้อรุ่นใหม่ก็จะดูดีขึ้นนะคะดูดีดูสวยขึ้นเนาะเพิ่มสีสันในการขับขี่ โอเค พี่ๆขานะคะ สนใจตัวไหนรุ่นไหนพี่ๆก็ ทักมาหาแอดมินได้เลยเนาะเดี๋ยวน้องรีวิวพรีวิวสวยๆเป็นภาพนิ่งให้ชมหน้าเพจอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ยาง วันนี้ยางใหม่ตัวไหนที่มันขาดเผื่อมีทยอยเข้าน้องก็จะรีบอัปเดตให้พี่ๆทางบ้านได้รับชมนะคะพรุ่งนี้ร้านหยุดนะลูกค้าพรุ่งนี้วันพุธร้านหยุดค่ะหนูจะมีวันหยุดประจำสัปดาห์ก็คือวันพุธนะคะโอเคขอบพระคุณค่ะ